บทที่เก้าสิบแปดคุณใช่แม่ของฉันหรือไม่ต่อจากอนิเมะตอนที่สามสิบสาม เขาเอื้อมมือลงไปในแม่น้ำแต่ไม่สามารถสัมผัสใบหน้าของหญิงสาวได้ ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่คุณยังต้องการปกป้องฉันอยู่ไหม ฉินมู่หลั่งน้ำตาเขาไม่สามารถจับหญิงสาวในน้ำได้เขาหยุดและหญิงสาวในน้ำก็หยุดเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะแยกจากกันด้วยโลกและไม่สามารถสัมผัสกันได้ คุณเป็นญาติของฉันหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงพาฉันไปหนีไปที่หมู่บ้านคนพิการเหรอ คุณอยู่ที่นี่เพื่อพบฉันเหรอ หญิงสาวในน้ำไม่สามารถตอบคำถามของเขาได้อีกต่อไป เธอได้แต่สบตากับเขาอย่างเลื่อนลอย และดูเหมือนจะมีความสงสารและโล่งใจในดวงตาของเธอ เฟิงซิ่วหยุนใช้พลังเวทมนต์ของเธอเพื่อขับเรือมาเธอต้องการโจมตีศพหญิงสาวในน้ำ แต่เธอเห็นฉินมู่คุกเข่าอยู่บนน้ำเธอตกตะลึงและไม่โจมตีศพหญิง สาวในน้ำมองไปที่เด็กชายจากหมู่บ้านคนพิการเมื่อสิบสี่ปีก่อน เธอลอยมาที่นี่น้ำเริ่มไหลช้าลงเธอไม่ได้ถูกน้ำพัดพาไปแต่จมลงสู่ก้นน้ำความหมกมุ่นทำให้เธออยู่ในน้ำรออย่างเงียบๆจนกระทั่งฉินมู่เดินผ่านมาบนเรือก่อสร้างที่นี่ จี้หยกที่คุ้นเคยปลุกความหมกมุ่นของเธอกระตุ้นให้เธอลอยตัวอยู่ใต้น้ำและมองดูเด็กชายบนเรือจากเงาสะท้อน ดูสิฉันโตขึ้นแล้วฉันรอดมาได้ ฉินมู่มองผู้หญิงในน้ำน้ำตาคลอเบ้ายิ้มและกระซิบว่าคุณวางใจได้ฉันจะค้นหาประสบการณ์ชีวิตของฉัน ค้นหาบ้านเกิดของฉันค้นหาอดีตของคุณและจดจำชื่อของคุณตลอดไป ผู้หญิงในน้ำดูเหมือนจะยิ้มจากนั้นก็จมลงสู่น้ำลึกอย่างช้าๆค่อยๆหายไป ฉินมู่คุกเข่าบนแม่น้ำอย่างมึนงงและใช้เวลานานก่อนที่เขาจะลุกขึ้น เขารู้สึกว่าเขาโตขึ้นจริงๆและไม่ใช่เด็กชายที่สับสนอีกต่อไป เขากลับไปที่เรือก่อสร้างและหมอกก็ค่อยๆหายไปจากแม่น้ำ ผู้หญิงใต้แม่น้ำหายไปและหมอกก็หายไปด้วยผิวน้ำกลับมาใสอีกครั้ง เมื่อมองจากระยะไกลจะเห็นช่องเขาที่สง่างามทอดตัวข้ามแม่น้ำหยงเจียง ช่องเขาที่สง่างามแห่งนี้เป็นค่ายทหารขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นจากเรือนับไม่ถ้วนที่รวมเข้าด้วยกัน โดยมีทหารนับพันประจำการอยู่ โซ่เหล็กล็อกแม่น้ำไว้ทำให้มีทางน้ำอยู่ตรงกลางจากทางน้ำนี้ คุณสามารถล่องเรือออกจากช่องเขามีสุยและเข้าสู่อาณาเขตของรัฐหยานคังได้ ท่าน นี่คือช่องเขาหมีสุย เฟิงซิ่วหยุนเร่งสัตว์ยักย้ายที่ลากเรือให้ลากเรือก่อสร้างเข้าไปในทางน้ำโดยกล่าวว่าศูนย์กลางของเมืองคือกระจกเงาส่องดูมีคนของฉันอยู่ที่นั่นไม่ต้องกังวลท่านฉินมู่ มองไปรอบๆและเห็นว่าช่องเขามีสุยมีกองทัพและม้าที่สง่างามและมีม้าวิ่งระหว่างเรือด้วยความเร็วสูงมาก แทบไม่มีช่องว่างระหว่างเรือเลยเรือเหล่านี้เชื่อมต่อกันด้วยเดือยและเดือย พวกมันไม่ได้ดูเหมือนเรือแต่เหมือนอาคารที่ซับซ้อนมาก หาก ข้อต่อเดือยและเดือยสลับกันเรือก็ยังคงเป็นเรือและสามารถโจมตีได้ทุกเมื่อ ผู้คนที่สร้างสถานที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นงานสวรรค์ ฉินมู่อุทาน เฟิงซิ่วหยุนหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าท่านเจ้ากะ ช่องเขามีซุยได้รับการออกแบบและสร้างโดยปรมาจารย์แห่งห้องช่างฝีมือของนิกายของข้า หัวใจของฉินมู่สั่นไหวเล็กน้อยและเขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมปรมาจารย์แห่งรัฐหยานคังจึงต้องปราบนิกายปีศาจสวรรค์ นิกายปีศาจสวรรค์นั้นแน่นอนว่าไม่แข็งแกร่งเท่ากับกองทัพของรัฐหยานคัง แต่นิกายปีศาจสวรรค์นั้นมีช่างฝีมือที่มีทักษะทุกประเภทสามร้อยหกสิบการค้าสามร้อยหกสิบห้อง และอย่างรากลึกในตลาด เรือมาถึงเมืองมีเรือสินค้าบางลำรอการตรวจสอบอยู่ด้านหน้าก่อตัวเป็นแถวยาวในเส้นทางน้ำเฟิงซิ่วหยุนขับเรือเข้าไปในช่องน้ำจอดเทียบท่าและพาฉินมู่ขึ้นฝั่ง หูหลิงเอ๋อรีบตามไปกระโดดขึ้นไปบนกระเป๋าบนหลังของฉินมู่ในไม่กี่ก้าวและเข้าไปในกระเป๋า ทิ้งไว้เพียงหัวเล็กๆที่ยื่นออกมามองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น ท่านครับนั่นคือกระจกมองระดับ ฉินมู่มองไปในทิศทางที่เธอชี้และเห็นสะพานลอยที่แขวนอยู่ขวางทางน้ำมีกระจกเงาสว่างยืนอยู่ตรงกลางสะพาน หันหน้าไปทางทางน้ำและทุกคนที่ผ่านไปทางน้ำจะถูกสะท้อนด้วยกระจกนี้ เรือสินค้าที่ผ่านไปทั้งหมดต้องหยุดใต้สะพานและทุกคนต้องผ่านกระจกมองระดับ อย่างไรก็ตามฉินมู่ได้ลงจอดและผ่านกระจกมองระดับไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกระจกมองระดับพบเห็น มียามทุกๆสามก้าวและการป้องกันทุกๆสิบเก้าที่ด่านหมีซุยและการตรวจสอบก็เข้มงวดมาก โชคดีที่เฟิงซิ่วหยุนนำทางเขาจึงไม่ต้องเจอการตรวจสอบใดๆระหว่างทาง เฟิงซิ่วหยุนนำเขาไปยังบริเวณรวมตัวของพ่อค้าในเมืองและกล่าวว่าท่านชายโปรดอยู่ในเมืองก่อน พรุ่งนี้กองคาราวานจะออกจากด่านหมีซุยและท่าเทียบเรือจะเปิดขึ้นท่านออกเดินทางกับกองคาราวานได้เลย เธอลังเลและกล่าวว่าประเทศหยานคังไม่มั่นคงในช่วงนี้อาจไม่ปลอดภัยสำหรับคุณที่จะเดินทางคนเดียว จะดีที่สุดสำหรับคุณที่จะเดินทางกับกองคาราวาน ฉินมู่รู้สึกประหลาดใจไม่มั่นคงเหรอ หญิงสาวมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังและกระซิบที่หูของฉินมู่ คนที่มีอำนาจบางคนในประเทศได้ยินว่าปรมาจารย์แห่งเมืองหยานคังรุกรานดาสู้ในระดับใหญ่และพ่ายแพ้ ดังนั้นพวกเขาจึงใช้โอกาสนี้ในการลอบสังหารปรมาจารย์แห่งหยานคังระหว่างทาง มีการกล่าวกันว่าปรมาจารย์แห่งหยานคังได้รับบาดเจ็บสาหัสและเกือบเสียชีวิตเมื่อข่าวนี้ถูกเปิดเผยผู้คนก็ตื่นตระหนก นิกายบางนิกายที่ไม่พอใจกับวินัยของศาลจึงใช้โอกาสนี้สร้างความโกลาหล บางส่วนก่อตั้งระบอบการปกครองของตนเองบางส่วนใช้โอกาสนี้ในการยึดครองดินแดนและมีโจรจำนวนมาก ผมของเธอที่ขมับตกลงมาที่คอเสื้อของเด็กชายทำให้เขาคันหูของฉินมู่ก็คันจากลมหายใจของเธอเช่นกัน เฟิงซิ่วหยุนเห็นติ่งหูของเขาแดงจากนั้นเธอก็รู้ว่ามันใกล้ชิดกันเกินไปเล็กน้อย และรีบถอยห่างจากเขา ชายหนุ่มคนนี้คือผู้นำนักบุญในอนาคตบุคคลที่มีเกียรติและสำคัญเธอจะสามารถละเลยเขาได้อย่างไร ยังมีอีกสิ่งหนึ่ง เฟิงซิ่วหยุนสงบลงมองฉินมู่จากบนลงล่างและพูดด้วยรอยยิ้มนายน้อยท่านควรเปลี่ยนเสื้อผ้า ยานคำไม่ใช่ซากปรักหักพังขนาดใหญ่ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าที่แข็งแรงเกินไป เสื้อผ้าที่ฉินมู่ทำจากหนังสัตว์ย่าซือคิดว่าเขาใส่เสื้อผ้ามากเกินไปเพราะฝึกฝนทุกวัน ดังนั้นเธอจึงให้เขาใส่หนังสัตว์ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กแม้ว่าจะเป็นหนังสัตว์แต่เนื้อผ้าก็ดีมาก เสื้อผ้าของฉินมู่ทำจากขนสัตว์ของมาเทนหิมะขนถูกลอกออกเหลือแต่ซับใน มันอบอุ่นในฤดูหนาวและเย็นสบายในฤดูร้อนอย่างไรก็ตามแม้ว่าสไตล์จะดีแต่ก็ไม่สวยงาม หลังจากที่ฉินมู่เรียนรู้วิธีทำเสื้อผ้าเขายังทำเสื้อผ้าจากมาเทนหิมะอีกด้วย เสื้อผ้าทั้งหมดที่เขาสวมใส่ทำขึ้นเองหากเป็นผ้าไหมธรรมดามันจะเน่าเปื่อยในเวลาไม่ถึงหนึ่งวัน หลังจากที่เขาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทุกวันและต่อสู้กับคนตาบอดและคนขายเนื้อ พี่สาวท่านรู้ไหมว่าจะหาผ้าดีๆได้ที่ไหน ฉินมู่ถาม เฟิงซิ่วหยุนพาเขาไปที่ร้านขายผ้าและเข้าไปกับฉินมู่เพื่อเลือกผ้าหลังจากผ่านไปหนึ่งรอบ ฉินมู่ไม่พบผ้าที่น่าพอใจ จึงเรียกเจ้าของร้านและพูดว่าร้านของคุณมีผ้าแบบนี้ไหม เขาหยิบผ้าเช็ดตัวที่หลิงอยู่ซิ่วมอบให้ออกมาเจ้าของร้านขายผ้าตกใจเมื่อเห็นมัน และส่ายหัวอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่านี่ทำจากผ้าไหมเทียนเซียงซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการและใช้ได้เฉพาะโดยราชวงศ์เท่านั้น ร้านผ้าเล็กๆของฉันจะมีสินค้าคุณภาพสูงเช่นนี้ได้อย่างไร เฟิงซิ่วหยุนยิ้มและพูดว่าท่านอาจารย์ฉูเซียงนี่คือท่านชายน้อย เจ้าของร้านขายผ้าตกใจและต้องการจะโค้งคำนับอย่างรวดเร็ว ฉินมู่ช่วยเขาขึ้นและพูดว่านี่คือด่านมีสุยมีคนและดวงตาจำนวนมาก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสุภาพ เจ้าของร้านขายผ้าฉูเซียงยิ้มและพูดว่าฉันไม่รู้จักท่านชายน้อยและฉันก็ประมาท ท่านชายน้อยรอสักครู่ เขาเดินอย่างรวดเร็วไปที่โกดังของร้านขายผ้าและหยิบผ้าชิ้นหนึ่งออกมาในไม่ช้าพร้อมพูดว่าท่านชาย แม้ว่าผ้าไหมเทียนเซียงจะเป็นเครื่องบรรณาการและของราชวงศ์แต่ก็มีผ้าบางชิ้นที่ไม่ได้ไปกว่าผ้าไหมเทียนเซียง ผ้าชิ้นนี้เป็นสมบัติของร้านเราเรียกว่าผ้าไหมทองคำหอกู่ของโบสักของฉันเก่งในการกลั่นกู่ ไหมทองคำกู่ที่สามารถฆ่าพิษได้หลายร้อยชนิดและไหมทองคำหกปีกซึ่งมีพิษร้ายแรง เมื่อไหมทองคำหกปีกเติบโตขึ้นมันจะคายไหมออกมาซึ่งแข็งแกร่งมากไม่สามารถถูกดาบและปืนโจมตีน้ำและไฟ และพิษทุกชนิดไม่สามารถเข้าใกล้ได้ผ้าชิ้นนี้หัวหน้าของหอกู่มอบให้ฉันเพื่อขายโปรดดูหน่อยท่านชาย ฉินมู่ลูบผ้าเบาๆซึ่งเรียบเหมือนผ้าไหมและเย็นเล็กน้อยผ้าเป็นสีทองอ่อนที่มีเนื้อสัมผัสแปลกๆเขาใช้มือดึง แต่มันไม่ขยับเลยเขาอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความพอใจและถามว่ามันเท่าไหร่ ฉูเซียงจู้รีบส่ายหัวและพูดว่าฉันกล้ารับเงินของคุณได้อย่างไร นี่คือผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันและหัวหน้าของหอกู่ที่นำเสนอให้คุณ ฉินมู่ยิ้มและพูดว่าถ้าคุณไม่ต้องการรับมัน ฉันต้องให้คุณหลิงหากระเป๋าสตางค์ ฮูหลิงเอ๋ยอยู่ในกระเป๋าที่อยู่ข้างหลังเขาโดยมีเพียงหัวเล็กๆของเธอที่ยื่นออกมา เมื่อได้ยินเช่นนี้เธอรีบเข้าไปในกระเป๋าและหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาในไม่ช้า ฉินมู่พูดว่านี่คือสกุลเงินมังกร มันไม่ควรหมุนเวียนในประเทศหยานคังฉันจะให้มันทั้งหมดกับคุณ ชูเซียงจู้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการให้เงินเขาเก็บถุงและพูดว่าสกุลเงินที่ใช้ในอาณาจักรหยานคังคือสกุลเงินต้าเฟิง ซึ่งต่างจากสกุลเงินของต้าสวีจริงๆในถุงนี้มีเงินหลายพันดอลลาร์ และฉันจะแลกสกุลเงินต้าเฟิงให้คุณบ้างคุณอาจต้องใช้มันระหว่างเดินทาง ฉินมู่คิดสักครู่แล้วพยักหน้าขอบคุณจะตัดผ้าที่ทอด้วยไหมทองได้อย่างไร ชูเซียงจู่ยิ้มและพูดว่าอาวุธจิตวิญญาณทั่วไปไม่สามารถตัดผ้าผืนนี้ได้ มีกรรไกรฟันมังกรคู่หนึ่งในร้านที่แทบจะตัดไม่ได้โปรดรอสักครู่ เขาเดินไปที่ด้านหน้าของห้องโถงหยิบธูปสามอันออกมาแล้วจุดมัน ด้านหน้าห้องโถงมีศาลเจ้าเล็กๆและในศาลเจ้ามีกรรไกรคู่หนึ่ง ชวีเซียงจูโค้งคำนับกรรไกรจากนั้นก็ถอดออกอย่างระมัดระวังและส่งให้ฉินมู่ พร้อมพูดว่านี่คือสิ่งที่ฉันมอบให้คุณลูกชายของฉันเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพของฉัน ฉินมู่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีเซียงจูฉันจะไม่รับกรรไกรของคุณเออกรรไกรดีมาก เขาประหลาดใจกรรไกรให้ความรู้สึกเหมือนทำมาจากหยกอุ่นๆเรียบลื่นมาก พลังชีวิตของเขาซึมซาบเข้าไปในกรรไกรราวกับว่ามันเป็นส่วนขยายของร่างกายของเขาโดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆเขายังรู้สึกถึงพลังงานที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในกรรไกรพร้อมที่จะเคลื่อนไหว พลังนี้ช่างน่ากลัวและโหดร้ายมาก ฉินมู่พยายามตัดมุมผ้าและผ้าไหมสีทองที่แข็งแกร่งมากก็ถูกตัดออกด้วยการคลิก แม้ว่ามันจะยากสักหน่อยแต่ความคมของกรรไกรก็ชัดเจน กรรไกรดีมากจริงๆฉินมู่ชมอีกครั้ง ชวีเซียงจู่หยิบเข็มและได้ออกมาซึ่งก็คือผ้าไหมสีทองที่มีพิษเช่นกัน ฉินมู่โบกมือและพลังชีวิตของเขาก็ระเบิดออกมา ทันใดนั้นผ้าทั้งผืนก็ลอยขึ้นไปในอากาศและห้อยลงมา จากนั้นเขาก็ใช้พลังงานของเขาในการควบคุมกรรไกรและตัดผ้า ในเวลาเดียวกันเข็มที่ชูเซียงจู่หยิบขึ้นมาก็ถูกพลังชีวิตของเขาพาไปด้วยเพื่อบินขึ้นไป ร้อยเข็มและเย็บผ้าที่ตัดไว้กลางอากาศโดยอัตโนมัติ การเคลื่อนไหวนี้ดึงดูดสายตาอย่างมากและผู้คนที่มาซื้อผ้าในร้านก็หยุดดู ไม่นานหลังจากนั้นฉินมู่ก็เก็บกรรไกรและเข็มและเห็นชุดเสื้อผ้าหล่นลงมาอย่างเบามือ ชิ้นแรกเป็นชุดคลุมผ้าไหมลึกที่มีแขนแคบและชายกระโปรงด้านหน้า ชิ้นที่สองเป็นเข็มขัด ชิ้นที่สามเป็นเสื้อผ้าไหมและชิ้นที่สี่เป็นกางเกงขาสั้น ชูเซียงจู่ยกมือขึ้นท่านชายโปรดเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉินมู่เดินเข้าไปในห้องด้านในชูเซียงจู่และเฟิงซิ่วหยุนกำลังยืนรออยู่ข้างนอก เฟิงซิ่วหยุนขมวดคิ้วและพึมพำคุณเรียนรู้การตัดเย็บจากภรรยาของผู้นำได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่ผู้นำหนุ่มสามารถทำได้หรือไม่ ชูเซียงจู่กล่าวเสื้อผ้าที่คุณทำนั้นอยู่ในระดับของทุกคนแล้ว เฟิงซิ่วหยุนย้อยคุณประจบประแจงฉันดังจนฉันดูถูกคุณผ้าไหมสีทองที่มีพิษร้อยชนิดนี้มีค่ามาก ต้องใช้หนอนไหมสีทองหลายพันตัวในการทอผ้าชิ้นนี้และคุณก็มอบมันให้กับผู้นำหนุ่ม ผ้าไหมที่หนอนไหมสีทองที่มีพิษร้อยชนิดคายออกมานั้นแทบจะเท่ากับถุงเหรียญมังกรนี้ เสื้อผ้าของนายน้อยนั้นประเมินค่าไม่ได้ ประตูห้องด้านในเปิดออกและฉินมู่ก็เดินออกไปทั้งสองคนตะลึงงัน ผู้คนในร้านขายผ้าก็มองดูพวกเขาและแอบชื่นชมชายหนุ่มรูปหล่อ